อีกสักทีสิ
ได้คอนคุณก็ได้คอน
เฮ้ย
ผมได้กรรไกรส่วนคุณได้กระดาษ
ว้า
<laughs>
สุดท้ายผมก็ไม่ชนะ
อุ้ย สาม สี่ห้า
ยูด
เวงกับเขาเทิร์นชัว ผมทิ้งเบอร์เซิร์กไล่ผ่านเลย
คาร์เทนจัว ผมทิ้งเพอร์โซนา ไลท์ ยุดหนึ่งจัว แวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
พีจี
เป็น ดี เอ็น ครับเข้าเทิร์นชัว
พันเทิร์น
ทิ้งมังกร นินจาไลท์ครับเคาน์เตอร์บัส หยิบเกณฑ์หนึ่งขึ้นมืออะไรก็ได้ หยิบ พี จี สับกอง อุ้ย ข้อมังกรเขียวข้อโกโจ แพทเทิร์นทับข้างตีหมื่นหนึ่งฮิตเทค
ไม่กัน
ได้จุดหนึ่ง
เพรส
ไปตีครับสิบแปดฮิตเทค
ไม่กัน
ได้ เป็นเบอร์นิคอน
ยู
ได้ไงแดมพันเลย
จั่วการ์ด ยิงชนะเซลไลท์ยุด สอง สกิลยุดหนึ่งโซหนึ่งเปิดสาม ไม่ขอ ตีแวน
ไม่ป้องกัน
เทมเพรส
ฮิวพลังฮิวได้
ผ่านเทิร์น
ไม่ดีเลยพอเทิร์นจั่ว ทิ้งครีไคร Overlord คอในฮาเลมแล้วคอเบอร์เซิร์กโซบาครับ ปัดห้าพัน สิบแปดครับแวนตีแวน ฮิตเทค
ไม่ว่างกัน
ทวินไรฟ์ คีครับคีแวนพลังให้เบอร์เซิร์ก คีครับคีแวนพลังให้เบอร์นิงฮอนเอ้ยในฮาเลม
เป็น
สามคี
สามแดม ยูพลังแวน คีพลังแวน
ลืมเลยว่าไดคีต้องให้ตัวเดียว เบอร์เซิร์กตีบาสยิงหลังพันเลย
พลังจัว ลืมไปเลยว่ามันยิงได้ แย่แล้ว ไม่สน ทิ้ง โคโซน่า ไลท์สกิล คาร์ดบัสหนึ่ง เอาเทมเพรสเหรอคิดสักครู่ อ่ะผมเอาโพสนาขึ้นมือ สกิลแวนทิ้งมาหนึ่งครับทิ้งกัส เบอร์สามคอเซฟาน่าฮะ ใต้กล่อง แล้วผมคอชไนเซล คาร์ดบลัสเปิดห้า ไม่มีครับ สกองสไนเซลปัดห้าพันจากนั้นผมแบทเทิลยี่สิบสามครับตี vanguard
ผมไม่ป้องกัน
เช็คได้วันเทมเปสได้ทูเกาะดำ
หนึ่งแดมเป็นมังกรเขียว
เดวเดรสครับผมอ่าเป็นเทมเปสเซคอนาคาโซปัดเป็นหนึ่งได้เทมเปสคาร์บันหนึ่งแถวหน้าปัดห้าพันก่อนแล้วก็เปิดสองเกียร์สามครับผมกับเกียร์ศูนย์ไม่มี
โอเค ตาที่รอด
วันตีสิบแปด
ไม่ป้องกัน
หนึ่งได้
เข้ามาเลย
เช็คเป็นลีดี้
หนึ่งแดม เป็นเมโทรแฟร์
ไปยี่สิบ
หมื่นห้าครับ
ผ่านเทิร์น
สแตนจัวไรดากอนิกโอเวอร์ลอดดีเอ็นคอเบอร์นิ่งฮอนรัฐบาลหนึ่งเปิดเจ็ดครับหยิบเดนขึ้นมือไม่เจอครับไงแดม
ซื้อล่างก่อน
อ่ะสลับที่แล้วแบทเทิลเลยแวนตีครับสิบแปดไม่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 โซบาสก่อน
ผม อ้าวโอเค
พันห้าพัน
ผมไม่ป้องกัน
แล้ว แวนตีสิบแปดยี่สิบสามดิ
เข้ามา
มั่วซั่วจริงดีเอ็นเป็นไงแดม
สไนเซล
เคาน์เตอร์บลัสทิ้งสองใบทิ้งเป็นดรอกับไงแดมยี่สิบสามครับอีกรอบหนึ่งสี่สิบสาม
ก็ ใช่
สองไลท์
สองได้
ทวินไดเบอร์นิ่งฮอนเอ้ยไม่ใช่เบอร์นิ่งฮอนนี่ฮาเลมกับเบอร์นิ่งฮอน
โอเค
เอาคีย์พลังให้เบอร์นิ่งฮอนสิบห้าตีข้าง
ไปป้องกัน
สามสิบสองครีดีแวนจบเทิร์นครับ
มือกี่ใบเข้าเดินจั่ว
มือผมมีเจ็ดใบ
สองหน้าไลท์จั่วหนึ่งคิดสักครู่นะผมทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเนมเปสเปิดสามเทคแวนพอไปบอร์ดนี่เหลือใต้กองวันนี้บัสโซคิดก่อนนะบัสโซเหรอถ้ากดมันจะไม่คุ้มเอานะอืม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 คิดสักครู่ มันเปิดสามเนาะ
ใช่
อ่ะ บาโซครับ เปิดสาม หยิบสามหรือว่าคอสองต่ำกว่า หยิบการ์ดครับ สับ คอฟรีเดย์ คอลิตี้สกิล
โอ้เฮลิดี้
โซบัสสองใบ ทิกเกอร์ปัดห้าพันแล้วก็โซอีกสักทีสิ ทิกเกอร์ปัดเป็นดอกละสองหมื่น ผมไม่ทำอะไรแล้วตีละยี่สิบสาม
ไม่ป้องกัน
คุณกี่แดมนะ
สามแนบ
เช็ค คิแวน โอนสองหมื่นให้ ข้างนี้ เซคันด์ ฟอนต์หน้าบวกสองหมื่น
โอ้ยสองแนบ เกียรหนึ่งกับฟอนต์หน้าหน้าบวกหมื่น
เอเวอเรสต์เป็นกลาสทิ้ง เพอร์โซนา ได้เป็นหนึ่ง ตีแวนสามสิบสามหนึ่งได้
พีจี ทิ้งในฮาเลม
เช็ค พี จี ตอนนี้สี่แดมใช่ไหม
ใช่
ข้างเบาจะเป็นข้างนี้โนเบา สองหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นแปด
ห้าหมื่นสาม
ตีวัน
พีจีทิ้งเบอร์ดิ้งฮอน
ผ่านเทิร์นดูล่าง
มือกี่ใบ
โคตรรวยเลย มือหกใบ
รวยตรงไหนเนี่ย
พี จี เยอะแยะไปหมด
เพอร์โซนาไลท์โชกัสหนึ่งใบ โซบาครับ ปัดคนละห้าพัน
ได้
แล้วเป็นตีครับสามสาม
เฟกการ์ด ทิ้งเป็น ทิ้งคริ
มาวินไดรฟ์ คีติคอนครับ คีพลังให้ เนฮาเลม เซคัน เป็นโปรโม ออเตอร์บาร์ ทิ้งสองครับ ทิ้งโดดข้างหลัง ลูกตีครับสับสามทวินไนท์
เพอร์เฟกการ์ดทิ้งฟอนต์
ขอคีอีกลูกหนึ่ง
จบ
เป็นกระจก เป็นโปรโม สามสิบห้าครับสองฟรีตีแบบ เฮ้ย
เลือกเลย
สี่สิบสาม
คุณเลือกเลย
น่าเอาเบอร์เซิร์กกระดึบขึ้นมา
อ๋อ
ตีข้างกระแดม แล้วก็จบเทิร์น
จัว ทิ้งมาหนึ่งประสาน เข้าเลย
ไปที่สี่นะ
ใช่หมดแล้ว มันก็สิบสาม
หมื่นห้า
สองได้
ใช่
คิ อ่าคิดสักครู่ มือเท่าไหร่
หมื่นละสี่
สี่แดมหรือห้าแดมห้าแดม
ห้าแดม
คิดพลังข้างนี้เลย
ได้
เป็นเปสแถวหน้าปัดห้าพัน ไม่มีได นี่ดีก่อน
เท่าไหร่
จะเป็นยี่สิบสามสิบสามสิบห้าสองคิ
กระจกทิ้งกันหนึ่ง
อันนี้จะเป็น สิบเอ็ดสิบเก้าเองสิบเก้าอ่ะ
หมื่นห้า
ตีมัน
หมื่นห้า
ผ่านเทิร์น
สแตนแอนด์รอเพอร์โซนาไลท์จัว โซบาร์ปัดคนละห้าพันและตีเลย
ไม่ป้องกัน
สามสิบสามทวินไดรฟ์ยูทิกเกอร์ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ พลังผมให้เนฮาเลมเซคันด์ คริติคอนทิกเกอร์คีพลังแวนการ์ด
เออ สองแดม เซควาน่า คิริคอน
ก็คืออีกสองได้เป็นไรคีเป็นเกณฑ์หนึ่งเยี่ยมไคโทชิกิ
ตาย